เฮ้ยเพื่อนวันนี้แม่เราให้ตังค์มาเยอะอะ จะไปซื้อของกินกันไหม
ไปดิไปดิเรากำลังหิวพอดี
ใช่ใช่เราอยู่เหมือนกัน
ไป เอาลูกชิ้นสี่ถุงก่อน
อืมอร่อยจังเลย อร่อยแกเรื่องอีกนะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะ อร่อยจังเลย ใช่ใช่ ครั้งหน้านายเลี้ยงพวกเราอีกนะ
อิ่มละไปกันเถอะไปเล่นฟุตบอลกัน
เฮ้ยแกไปซื้อน้ำอยู่
น้ำอะไรอ่ะ
มันมีอยู่น้ำเดียวปะ
น้ำเปล่าเหรอ
ใช่
เฮ้ยแกเธอคนนั้นหล่ออ่ะอุ้ยหล่ออ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยเราก็ว่าอยู่นะ หล่อมาก เฮ้ยแกเสียกี่ไปแล้วไปเราตัดเขาแป้งกันเถอะ
ไปเพื่อนไปไปห้องพยาบาล
เอ๊ะ ทำไมโรงเรียนของเราสกปรกจังเลยเนี่ย ดูสิ มีทั้งขวดน้ำ ถุงพลาสติก ถุงนม และยังเป็นจานกระดาษอีก ใครนะทำกันได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราจะปล่อยให้โรงเรียนสกปรกแบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องไปปรึกษาเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ เมื่อกี้น่ะ เราเดินผ่านต้นไม้หินอ่อนนะ เราเห็นเศษขยะเต็มเลย มีทั้งไม้เสียบลูกชิ้น ขวดน้ำ และถุงพลาสติกเต็มไปหมดเลย เราควรทำยังไงกันดี
เออ เราก็ว่าได้ข่าวเหมือนกันว่ามีนักเรียนโดนไม้เสียบลูกชิ้นแทงที่หัวเข่า
นั่นสิ เมื่อเช้านี้เราก็เห็นเหมือนกันนะ มีเลือดด้วย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบอกแม่ค้าให้ ใช้จานแทนถุงพลาสติก ใช้ส้อมแทนไม้เสียบลูกชิ้นนะ
อืม เธอล่ะ
ส่วนเราคิดว่าพวกเราน่าจะไปนำเสนอที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการทิ้งขยะ
อืม
เราเดี๋ยวเราไปแยกขยะเองและนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์สิ่งของ
โอเค งั้นก็ดีนะ แต่ว่าเราคิดว่าเราน่าจะไปปรึกษาครูก่อน
โอเคไปกันเลย
สวัสดีครับ มีอะไรกับคุณครูหรือเปล่าครับเชิญนั่งก่อนนะ
คุณครูคะ หนูคิดว่าโรงเรียนของเราสกปรกมากเลยค่ะ เราควรทำยังไงดีคะ
คุณครูก็มองเห็นปัญหานี้เหมือนกันอ่าเด็กๆตอนเนี้ย ยังทิ้งเศษกระดาษยังทิ้งถุงพลาสติกไม่เป็นที่ อ่าคุณครูก็มองหาวิธีการว่าจะช่วยแก้ปัญหายังไง ตอนนี้คุณครูก็อ่าอยากให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ พวกเราพอที่จะมีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมครับ
มี
หนูจะไปบอกแม่ค้าให้ใช้จานแทนถุงพลาสติก ใช้ส้อมแทนไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เป็นการลดถุงพลาสติกไปในตัวเลยโอ้ ดีมากเลย อ่าแล้วมีอีกไหม
ส่วนหนูคิดว่าหนูจะนำเสนอที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการทิ้งถุงขยะให้ถูกที่ค่ะ
อ๋อ เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่ง โอเคเลยครับ
หนูก็มีเหมือนกันค่ะ นำขวดที่ใช้แล้วมารีไซเคิล ปริมาณขยะจะได้ลดลงค่ะ
อืม ถ้าพวกเราคิดว่าการแก้ปัญหาตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้อ่าคุณครูก็จะ อ่าไปเรียนท่านผู้อำนวยการ แล้วก็จะสนับสนุนการดำเนินงานของพวกเรานะครับอ่าเป็นความคิดที่ดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าคะสวัสดี คือตอนนี้หนูคิดว่าโรงเรียนของเราสกปรกมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถุงพลาสติกและไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ หนูหนูอยากจะให้ป้าเปลี่ยนการใช้ค่ะ คือใช้จานแทนถุงพลาสติก และใช้ช้อนส้อมแทนไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ป้าพอจะทำได้ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ ป้าคะ ขอบคุณค่ะป้าที่ไม่ใช้ถุงพลาสติก แค่นี้โรงเรียนของเราก็สะอาดขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้หนูจะมาประชาสัมพันธ์ ร่วมใจแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ตอนนี้โรงเรียนเราสกปรกมากเลยค่ะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนร่วมใจ ไม่ใช้ถุงพลาสติกค่ะ ก็อยากจะให้รักษาความสะอาดกันทุกๆคนเลยค่ะ ขยะรีไซเคิลสีเหลือง หลังจากที่แม่ค้าเปลี่ยนจากถุงพลาสติกเป็นจาน เปลี่ยนมาใช้ส้อมแทนไม้เสียบลูกชิ้น เด็กนักเรียนทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด และร่วมใจคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ทำให้โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี สะอาดปราศจากขยะ เป็นโรงเรียน Zero Waste School ระดับดีเด่นทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต สาม และผ่านการประเมิน Zero Waste School ระดับดีเด่น จากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม